ได้ Adidas มานะครับ วันนี้ เดี๋ยวไปดูกัน Adidas POD S สามจุดหนึ่ง นะครับ ไซส์ สิบ ยู เอส หรือเก้า ยู เค วันนี้มาเมืองทองนะครับ ได้มาหนึ่ง แล้วกำลังต่อคิวเพื่อจะเข้าในที่ ก็นานพอสมควร สวัสดีครับ วันนี้พามาแกะกล่องนะครับ เป็นของที่ค้างตั้งแต่วันที่ไปเมืองทอง ที่ Adidas Outlet Shop นะครับ ที่เมืองทอง ก็เป็นรุ่น POD ขีดสามจุดหนึ่ง นะครับ ไซส์ เก้าครึ่ง ยู เค หรือ สิบ ยู เอส นั่นเองนะครับ ก็สีตามนี้นะครับ สีดำนะครับ เปิดมาเจออะไร อ้าว ไปไหนล่ะ อ๋อ โอเค มาดูกันเลย นี่นะครับ สวยงามนะครับ อันนี้เอามา วางบนโซฟาบนที่นอนเลย เพราะยังไม่ได้ใส่นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ส่วนนี้กับส่วนส้นแตกต่างกันครับ ส่วนส้นจะเป็น เป็นบูสนะครับ หรือที่ผมเรียกว่าโฟมนั่นเองนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีตัวเชื่อมสีดำนะครับ เชื่อมต่อระหว่าง part นี้กับ part นี้นะฮะ ตรงพื้นเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ซื้อมาใส่ลำลองนะครับ ไม่ได้ใส่วิ่งไม่ได้อะไรทั้งสิ้น คือใส่กับเป็นเสื้อผ้าทั่วๆไปนะครับ ขอเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็ออกฟ้าๆเขียวๆนะฮะ นี่แล้วก็เขาเขียนว่า POD ขีดสามขีด S สามจุดหนึ่งนะครับ วัสดุก็ตามนี้นะครับ ผมใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ ผมใส่ สิบ ยู เอส ผมก็เลือก สิบ ยู เอส เลย ผมไม่ต้องเผื่อไซส์อะไรทั้งสิ้น กระชับดีนะฮะ ยืดหยุ่นได้ดี ข้างหลังครับเป็นอย่างนี้เขียน Adidas นะฮะ นี่นะฮะ พิมพ์พิมพ์ Adidas อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เขียน ข้างในนะฮะ แผ่นรองเท้าดึงออกได้นะครับ นะครับ เขียนว่าพิมพ์จางๆอย่างนี้นะครับ คือเขาพิมพ์สกรีนลงไปสีใกล้เคียงกับพื้นนะฮะ เย็บเรียบร้อยนะครับ เพราะของแท้ซื้อจากช็อป ราคาก็ราคาเต็ม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ป้ายไทย ตัวเชือกก็จะเป็นดำแล้วก็มีจุดๆสีเทานะครับ อันนี้คล้ายๆ นิวบัคหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ สวยงาม อีกอันหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง นี่นะฮะ ผมเปลี่ยนเชือก เพราะผมคิดว่าเออ มันน่าจะเข้านะครับ เชือกเนี่ยเป็นของเออเออเก้รุ่นที่ผมเคยรีวิว ที่เป็นตัวพื้นเป็นแอร์นะฮะ ที่พื้นเป็นแอร์เหมือนไนกี้อ่ะ ตัวเชือกของเออเก้ แล้วสายเขาโดนไฟแล้วสะท้อนแสงนะครับ ก็เลยคิดว่าเออเหมาะดี เก๋ๆนะฮะ ตอนแรกจะใส่สีใช้สีเขียวเนี่ยแหละ แต่คิดว่าไม่ พอลองมันไม่ค่อยโอเคนะฮะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า โดยรวมแล้วก็คือชอบดีไซน์นะครับ เพราะว่าพื้นเนี่ยมันเป็นสอง part แบ่ง พอเห็นแล้วนึกถึงเอ่อรีบ็อกรุ่นหนึ่งอะฮะ ที่พื้นมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยถูกใจนะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวใส่แล้วก็จะมาบอกอีกทีว่าเป็นยังไง ว่ามันเดินยังไงกระชับไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ด้านข้างนะฮะ ก็มีสามแถบ คือต้องสังเกตนะครับ จะเห็น รุ่นนี้จะมีหลายสีหลายแบบมาก บางทีพื้นคนละสี ไอ้ตรงนี้คนละสี ไอ้ตรงนี้คนละสีอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ชอบ แต่อันนี้คือซื้อเอาเด็ดก็ลดราคานะฮะ ก็ถือว่าคุ้ม กับได้วัสดุที่แบบดีงามนะครับ งานประกอบนี้ผมก็ให้ประมาณ เก้าถึงเก้าจุดห้า แล้วกัน งานประกอบนะ คือมันก็เกือบจะเต็มแล้วล่ะ แต่ว่ามันมีนิดๆหน่อยๆ มีอะไรอย่างเงี้ย เราก็เข้าใจได้ว่าเออ มัน มันต้องมีบ้างนะฮะ แต่แบบใส่ ลองใส่ สวมใส่แล้วโอเคเลย แต่ยังไม่ได้ใส่จริง เดี๋ยวใส่จริงก็จะมาสรุปให้นะฮะ ก็คือเว้นช่วงกว่าจะมารีวิวนี่ก็แบบเป็นเดือนซะมั้งนะฮะ โอเค เดี๋ยวใส่แล้วเป็นยังไง ก็จะมาสรุปให้อีกทีนะครับ ใส่จริงแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูกัน สรุปวันนี้นะครับก็ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าใส่สบายนะครับ คือใส่สบายใส่แล้วไม่มี การเจ็บอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ถือว่ามีความยืดหยุ่นที่ดีนะครับแต่ไม่ได้ใส่วิ่งนะครับใส่ ใส่ ออกไปข้างนอกเฉยๆแต่ผมมีความรู้สึกผ้าสีดำมันไม่ค่อยดำจัดอ่ะมันออกเหมือนดำเทามากกว่า เพราะฉะนั้นควรจะใส่ถุงเท้าสี เนี่ยนะฮะ อันนี้ผมใส่ถุงเท้าสี กากีก็ควรจะใส่ถุงเท้าสีดำ มันจะเพิ่มให้รองเท้า ดู ดำขึ้นครับ ก็เอาเป็นว่า ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสำหรับรองเท้าอันนี้ ก็ ขอจบวิดีโอ ไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับ รองเท้าคู่นี้นะครับ สวัสดีครับ